โอเคนะผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนแล้วผมก็วันนี้อยู่กับรายการ ODZ TV เช่นเคยเลยผมก็วันนี้ผมจะมานะครับผมสอนลง mod PCX นะครับผมสีเหลืองนะครับผมก็เป็นรถของช่างเบียร์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ให้เราผม เข้าไปที่ ไฟล์แฟ้มที่เราจัดเก็บ ตัวรถที่เราโหลดมานะผมก็มันจะอยู่ในเมกานะครับผมก็ตรงนี้ผมกดเข้าไปเลยนะครับผมก็เมกาดาวน์โหลดนะครับผมก็เป็นไฟล์แบบนี้นะครับผมเป็นไฟล์ zip ก็ให้เรากดแตกไฟล์ออกมาเลยนะครับผม นี่นะ อ๋อของอูบุกเบิกนะครับผมของอูบุกเบิกนะครับผมโอ้ยชื่อเรียกยากบุกเบิกนะครับผม ก็เครดิตก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะผมก็จะมี2แฟ้มนี้ก็จะมี TXD กับ NRG 500 ก็เรากดนะครับผมตัดแฟ้ม TXD นะครับผมมาที่ตัวเครื่องนะครับผม Android ครับผม Data นะครับผมหรือก็ com.rockstar นะครับผมแฟ้มหน้าตาแบบนี้นะครับผมให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับผมไปที่ไฟล์นะครับผม TXDB นะครับผมกดวางไปเลยนะครับผมนำใช้ทั้งหมดกดเขียนทับนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราปัดกลับมาแบบนี้นะครับผมก็จะเจอแฟ้ม NRG 500 ก็ให้เราจำชื่อนี้ไว้แล้วก็ ต่อไปนะครับผมแล้วก็ไปที่ Gta IMG 2 นะครับผมกดคลิกเข้าไปเลยนะไปที่ Open IMG นะครับผมไปที่ Android นะครับผม Android Data นะครับผมแล้วก็หาแฟ้ม com.rockstar นะครับผมนี่นะคลิกเข้าไปเลยนะผมไปที่ไฟล์นะครับผม txdb นะครับผม gta 3.img กด select นะครับผมแล้วก็พิมพ์ชื่อตามผมเลยนะ nrg นะครับผมให้เราผมพอเราเจอแฟ้ม nrg 500.dff ก็ให้เรากดค้างนะครับผมแล้วก็กด repat นะครับผมแล้วก็หาแฟ้มที่เราเก็บไปตอนแรกก็คือผมจะเก็บไปที่ Mega นะครับผม Mega ผม Mega Download นะครับผม PCX เหลือง by บุกเบิกนะครับผมบุกเบิก นะครับผม PCX สีเหลือง by บุกเบิกนะครับผมแล้วก็ NRG 500 กด select นะครับผมก็ทำแบบนี้ซ้ำ2รอบนะเพื่อความชัวร์นะครับผมโอเคนะผมทำซ้ำแบบเดิมนะผมไปที่ Mega ผม Mega Download นะครับผมนี่นะประมาณนี้เลย select นะครับผม รอแป๊บหนึ่งแค่นี้ครับผมแล้วก็เสร็จแล้วผมก็เอาไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผมโอเค โอเคนะผมเมื่อเราเข้ามาในเกมเรียบร้อยก็เราเปิดสูตร Clio ลงมานะครับผมแล้วก็หาแฟ้ม Vehicle Spawn ผมที่เราได้ลงไว้นะกดคลิกไปเลยไปที่ไบต์นะผมกดติ๊กถูกนะครับผมกดรูปบวกนะผมไปที่ NRG 500ผมแล้วก็กดติ๊กถูกออกมาเลยนี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมกับรถ MS เอ้ย PCX นะครับผมเฮ้ยนี่กูพูดผิดตั้งแต่ต้นคลิปแบบว่า PCX นะครับผมก็ให้เรากดขึ้นมาเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นรถของอูบุกเบิกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สวยงามผมกับตัวรถนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการแจก mod ตัวต่อไปด้วยนะครับผมก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามนะผมแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งทั้งสองช่องเลยผมไม่ว่าจะเป็นช่อง ODZ TV หรือว่าจะเป็นช่อง Sunny Sunny ก็อย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตลอดเวลาผมก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย